สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์ สามเก้าสองหก นะคะ ขณะที่ทำคลิปตอนนี้นะคะ ก็ลมแรงค่ะ แล้วก็อากาศเย็น วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นทั้งวันนะคะ ก็ ส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะ ใครที่ต้องแบบทำงานกลางคืน หรือว่าใครที่ต้องทำงานตื่นแต่เช้าตรู่เช้ามืดนะคะ ก็ดูแลตัวเองดีๆเนาะ ส่วนบางพื้นที่ที่ยังอยู่ในพื้นที่ที่ฝนตกนะคะ ก็ดูแลตัวเองดีๆเนาะ อยู่ยาไฟชงไฟแช็กระวังสัตว์มีพิษนะคะ เตรียมให้พร้อมก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ส่งกำลังใจให้เหมือนเคยค่ะ วันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมดสามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามค่ะ การทำนายนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง และฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ เอาละค่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธิเลือกไพ่ จากนั้นเราไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ Hermit ค่ะ The Moon ค่ะ เด็กถือดาบค่ะ The World ค่ะ แล้วก็ไพ่สามเหรียญนะคะ วันนี้เตือนสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนิดนึงค่ะ วันนี้คุณอาจจะมี พบเจอเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของการนินทา การว่าร้ายนะคะ หรือว่าการเมาท์มอยข้างหลังค่ะ อาจจะมีเรื่องของเอ่อมาให้เข้าหูเหมือนกับได้ยินว่าคนนั้นพูดถึงคุณในลักษณะแบบนี้ ลักษณะที่ไม่ดี ลักษณะที่แบบว่านินทาเป็นการแบบพูดถึงอาจจะเป็นลักษณะของการแบบเข้าใจผิดหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไพ่บอกว่าวันนี้นะไม่ต้องตอบโต้หรือไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ต้องแก้ต่างค่ะ แต่ให้เวลานะคะเป็นการพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่าง พิสูจน์ในคุณงามความดี พิสูจน์ในศักยภาพ พิสูจน์ในความเป็นจริงนะคะ เพราะไพ่บอกว่าวันนี้การตอบโต้หรือว่าการแปลอธิบายนะคะ ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์อะไรดีขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันท่านบอกว่าแต่การให้เวลาให้หนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีและเป็นสัจธรรมที่ชัดเจนมาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอสถานการณ์นี้อยู่ไม่ต้องตอบโต้ค่ะ แล้วก็อยู่นิ่งๆใช้ความนิ่งใช้ความเงียบสยบควรความเคลื่อนไหวนะคะ ที่สำคัญคือครูบาอาจารย์ของคุณฝากบอกมาว่าเดี๋ยวทุกอย่างอ่ะฟ้ากระจ่างคนถ้าเมื่อไหร่ฟ้ากระจ่างคนพวกนั้นอ่ะจะกลับมาคืนดีกับคุณหรือจะกลับมาเข้าใจคุณใหม่เอง เพราะฉะนั้นในตอนนี้คือไม่ต้องรบนะคะแต่ในขณะเดียวกันให้อยู่ในพื้นที่ของตนเองแล้วก็ทำหน้าที่ของตนเองต่อไปค่ะ อันนี้เป็นพลังงานที่หนึ่งนะคะ พลังงานที่สองเป็นข้อความฝากบอกจากครูบาอาจารย์ค่ะสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังศึกษาตัดสินใจหรือกำลังเรียนรู้หรือกำลังอยู่ในช่วงของการตรึกตรองคิดพินิจว่าเราจะไปทางไหนดีเราจะเรียนอะไรดีเราจะทำยังไงดีกำลังคิดถึงช่องทางในการทำมาหากินคิดถึงการจะทำยังไงให้การงานของเราหรือสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันมีความสมบูรณ์หรือว่าเราจะทำยังไงให้สิ่งที่เราศึกษาสิ่งที่เรามีความชอบ บางสิ่งบางอย่างที่เราอยากให้ครูบาอาจารย์นำทาง หรือบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ่ออยากจะให้สิ่งนั้นนะมันประสบความสำเร็จท่านพูดแบบนี้ค่ะว่าอันดับแรกคือต้องอย่าลังเลเราต้องเชื่อมั่น เชื่อมั่นในครู เชื่อมั่นในการนำของครู หรืออีกความหมายหนึ่งคือเชื่อมั่นในตนเองค่ะ ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราสามารถที่จะทำได้ แล้วก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรค แล้วสามารถทำที่มันสมบูรณ์นะคะ แล้วเกิดประตูกลางรายได้แน่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ากำลังลังเลอะไรอยู่นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าจะเป็นยังไงให้กลับไปถามครูค่ะ หรือว่ากลับมาอธิษฐาน หรือว่ากลับมาตั้งสติสำหรับใครที่ลงมือไปบ้างแล้วทำไปบ้างแล้วศึกษาเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาไปแล้ว เกิดความลังเลว่าเอ๊ะฉันมาถูกทางไหมหรือว่าเอ้ยใช่ใช่ทางของฉันหรือเปล่านะคะไพ่บอกในวันนี้คุณต้องก้าวหนึ่งค่ะนับหนึ่งก่อน นับหนึ่งก่อน นับหนึ่งก่อนนะคะ แล้วมันจะก้าวไปถึงความสำเร็จในอนาคต แต่ในวันนี้สำคัญสุดก็คือว่าในเรื่องของการที่คุณจะต้องหาหาศักยภาพค้นพบตัวเองให้เจอค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือความมั่นใจนะคะ มั่นใจในวิชา มั่นใจในความรู้ มั่นใจในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็เป็นความมั่นใจที่มันเหมือนกับว่าต้องไม่ลังเล แล้วก็ต้องไม่สงสัยอะแล้วคุณถึงจะสามารถที่จะทำทุกอย่างอะให้มันกลายเป็นประตูกลางรายได้ หรือกลายเป็นช่องทางการทำเงินของคุณได้ ในขณะเดียวกันนะคะ เอ่อลักษณะของพลังงานไพ่ขึ้นมาบอกว่าคนที่กำลังคิดว่าจะไปศึกษาเรียนรู้หาอะไรเพิ่มเติมนะคะ ลักษณะของจะไปเรียนในเรื่องของการเฉพาะทางเฉพาะด้านหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ในวันนี้อย่าลังเลค่ะ เพราะสิ่งสิ่งนี้อาจจะทำให้คุณได้ค้นพบทางออกของคุณในอีกช่องทางหนึ่งในอีกรูปแบบหนึ่งหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณค้นพบความสงบสุข หรือค้นพบความสุข หรือทำให้คุณได้รู้จักแบบตัวเองมากขึ้นที่สำคัญนะคะเอ่อสิ่งเหล่านี้อาจจะย้อนกลับมาทำให้คุณมีความสุขใจมีความสมบูรณ์หรือรวมถึงการเป็นประตูกลางรายได้ให้กับตัวคุณด้วยค่ะ อันนี้เป็นพลังงานที่ฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คนที่ค้าขายก็ต้องบอกว่า พึ่งพลังครูค่ะ แล้วก็การอธิษฐานการแผ่เมตตายังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่นะคะ รวมถึงในวันนี้มีรอยยิ้มด้วยนะคะ ถ้ามีรอยยิ้มแล้วเนี่ย เดี๋ยวทุกอย่างอ่ะเขาบอกว่ารอยยิ้มบนใบหน้าเนี่ยแหละค่ะ คือตัวเรียกทรัพย์ที่ดีที่จะเข้าร้านในวันนี้นะคะ ก็ดูแลตัวเองนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้ใครที่ต้องเปิดร้านแต่เช้ามืดตะวันยังยังไม่ขึ้น ก็ดูดีๆนะคะ อาจจะเปิดประตูมาแล้วไปเหยียบอะไรเข้า หรือว่าเอ่ออาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าวางข้าวของระเกะระกะไม่เข้าที่แล้วระวังจะเกิดลักษณะเหมือนกับว่าไปลื่นไปชนนะคะ อาจจะมีอาจจะแบบว่าเหมือนแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ หรือว่าบางทีอาจจะไปเหยียบอะไรเข้าน้องหมาน้องแมวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ดูแลดูแลกันนิดนึงมืดๆค่ำๆนะคะอ่ะอันนี้เป็นพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน บางทีนะไพ่ท่านพูดว่าบางทีเราก็ไม่ต้องการกำลังใจอะไรจากใครหรอกนอกจากกำลังใจจากตัวเราเองนะแล้วก็ต้องเชื่อมั่นในคุณงามความดี ที่สำคัญเราต้องมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งก่อนว่า เราต้องเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ เชื่อมั่นในพลังของตัวคุณเอง แล้วก็เชื่อมั่นว่าเบื้องบนเขาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราอยู่ เพราะฉะนั้นในวันนี้ไม่มีใครเข้าใจหรือไม่รู้จะกอดใครกอดกอดตัวเองให้กำลังใจตัวคุณเองก่อน แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเดินไปตามเป้าหมายปลายทางที่คุณปรารถนาและที่คุณต้องการ ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้นะคะ เป็นการนำของครู บางคนอาจจะกำลังรู้สึกเหมือนเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว หรืออาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในภาวะสับสน หรือกำลังกังวลว่าจะทำยังไงต่อ หรือจะไปแบบไหนต่อดี หรือกำลังใช้ชีวิตยังไงต่อดีในวันนี้ไพ่ถึงบอกบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้เกาะตัวเองอยู่กับตัวเองให้มากๆ อยู่กับตัวเองให้แน่นๆ แล้วเดี๋ยวค่อยๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา ค่อยๆมี ค่อยๆมีช่องทางออกไปในชีวิตของคุณ แล้วก็ที่สำคัญนึงนะ สิ่งหนึ่งที่พลังงานท่านไพ่ไพ่ท่านขึ้นก็คือบอกว่าไม่ว่าวันนี้กองที่หนึ่งเจออะไร เราเมื่อช่วงเนี้ย มันมีหลายเรื่องหลายอารมณ์หลายเหตุการณ์อ่ะจงมีความสุข มีรอยยิ้ม และรักตัวเองมากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์ สามเก้าสองหก นะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน พรุ่งนี้พบกันใหม่ในเวลาทุ่มครึ่งค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ Temperance ค่ะ แปดถ้วยค่ะ เก้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ เขาขึ้นมาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ที่คุณกำลังจะเริ่มต้น คุณกำลังจะวางแผน คุณกำลังจะลงมือทำ อาจอยู่ในช่วงของภาวะการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของการทดลอง หรือการเรียนรู้ หรือการปรับนะคะ กลยุทธ์หรือปรับวิธีการต่างๆนะคะ ในการปรับในตรงนี้เพื่อเหมือนกับหาวิธีการป้องกันปัญหา หรือวิธีหาแนวทางการแก้ปัญหา ซึ่งการป้องกันในตรงนี้หรือการหาวิธีการหรือว่าการปรับเปลี่ยนในตรงนี้นะคะ เมื่อมันออกสู่สาธารณชน หรือว่าเมื่อเมื่อมันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ลงตัวแล้วค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดช่องทางรายได้ที่ดี หรือว่าเป็นลักษณะของการที่ทำให้เกิดความหนักแน่นในเรื่องของการเงิน หรือว่าทำให้ทำให้ออกมาแล้วมันปัง แล้วมันเหมือนกับว่ามันดักจับทุกทางได้ หรือว่ามันสามารถทำให้เกิดก็เกิดกองเงินเกิดรายได้ขึ้นมานะคะ แต่ว่าสำคัญสุดในช่วงเวลาในตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าให้เวลากับเขานิดนึงในการปรับเปลี่ยนนะคะ ในการที่จะแบบว่าเรียนรู้ในสิ่งใหม่นะคะ การเรียนรู้ในสิ่งใหม่ในตรงนี้แม่แม่หมอรับพลังจากไพ่ขึ้นมาว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการปรับนะคะ ในเรื่องของการปรับการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนหรือการทดลองนะคะ ดูเหมือนกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังปรับทั้งตัวปรับทั้งใจนะคะ แล้วบางอย่างอาจจะต้องใช้วิธีการยอมรับนะคะ การทำความเข้าใจนะคะ การยอมรับแล้วก็เหมือนกับว่าเออบางอย่างอาจจะต้องเข้าใจก่อนว่า เป็นภาพรวมของการแก้ปัญหา แต่ว่าทั้งหมดและทั้งมวลมันเพื่อให้ธุรกิจการงานกิจการองค์กรไปต่อและทำให้ก่อเกิดรายได้แล้วก่อเกิดช่องทาง ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้ค่ะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตำในตำในตำแหน่งพื้นดวงเนี่ยหรือตัวแปดถ้วยหรือตัวเก้า เก้าไม้เท้าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนที่เป็น new normal นะคือมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะไม่ได้สามารถกลับมาเป็นแบบเดิมได้ คือว่าง่ายๆคือเป็นการเปลี่ยนเพื่อสู่โลกกว้างเพื่อสู่โลกใหม่ หรือเป็นการเปลี่ยนเพื่อให้มันเกิดความกระชับ หรือเกิดความเป็นไปในทิศทางที่มันจะแบบว่าสามารถที่จะประคับประคองหรือว่าสร้างรายได้หรือว่าเกิดรายได้หรือว่า ปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ save ค่าใช้จ่ายหรือปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันเกิดการขยายฐานเพื่อให้เกิดรายได้เกิดการเกิดรายเออเกิดรายรับเข้ามาเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในภาวะในช่วงของการปรับเปลี่ยนในตรงนี้ต้องยอมรับก่อนเลยว่าเออมันจำเป็นที่ต้องปรับนะคะแล้วก็ถ้าปรับแล้วเนี่ยรับรองว่ามันดีแล้วมันสามารถที่จะไปต่อยอดต่อได้ในอนาคตกำลังพูดว่าถ้าสมมติพลังงานขึ้นแบบนี้องค์กรไหนที่มีการลดคนองค์กรไหนที่มีการปรับตำแหน่งองค์กรไหนที่มีการโยกย้ายคนหรือ พื้นที่ไหนที่มีการสลับตำแหน่งหรือการมอบหมายงานเพิ่มขึ้นก็ต้องบอกว่าอาจจะมีลักษณะว่าแนวโน้มที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ยคงไม่ใช่คงไม่ใช่ละค่ะแต่จะเป็นเหมือนกับว่าการปรับเปลี่ยนตรงนี้คือสิ่งที่เขากำลังจะก้าวต่อไปนะคะในในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แต่กำลังจะพูดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่านี่มันคือวิธีการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ที่สำคัญคือเออมันเหมือนกับว่ามันประคับประคององค์กรภาพรวมได้ส่วนคนที่ต้องปรับเปลี่ยนนะคะเขาบอกว่า คุณไม่ต้องห่วงค่ะในการปรับเปลี่ยนที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่อยู่ต่อหรือคุณจะเป็นคนที่ออกมาเขามีการรองรับ โลกรองรับอยู่แล้วสำหรับคนที่ออกมานะคะในพลังงานไพ่ขึ้นมาว่าคุณก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆหรือว่าได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในสิ่งที่คุณอยากได้ในสิ่งที่คุณอยากเป็นนั่นหมายความว่าคุณก็จะมีช่องทางในการไปต่อของชีวิตแน่นอนส่วนคนที่อยู่ต่อนั่นหมายความว่าคุณยังต้องต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีภาระความรับผิดชอบที่ต้องทำเพิ่มมากขึ้นทุกคนมีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันค่ะแต่ว่าการปรับเปลี่ยนเนี้ยเป็นภาพรวมที่ดีของของคนที่อยู่ต่อและคนที่จากไปนะคะหรือว่าใครที่อยู่ในภาวะของการปรับเปลี่ยนในตรงนี้ก็ต้องพูดเลยค่ะว่าก็ต้องยอมรับนะคะต้องยอมรับและนี่คือวิถีชีวิตใหม่นะคะเอาละค่ะทีนี้บอกก่อนเลยว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเป็นการปรับเปลี่ยนในตอนนี้มันจะจบสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งหนึ่งที่ดีกว่าหรือว่ามันจะสามารถที่จะจบปัญหาแล้วก็สามารถที่จะไปแก้ไขหรือทำให้เกิดสิ่งที่เป็นมงคลหรือสิ่งที่เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องการเงินนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นการเริ่มต้นใหม่ในโลกวิถีใหม่ที่ดีและยาวนานเพราะฉะนั้นอย่ากลัวการปรับเปลี่ยนและการปรับเปลี่ยนในตรงนี้ค่ะจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆในชีวิตแน่นอนนะคะไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนสถานะไหนนะคะหรือมีการเปลี่ยนแปลงใดก็แล้วแต่ขอให้เชื่อเถอะว่าทุกการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งสิ่งดีเสมอ พลังงานของคุณในกองที่สองอ่ะมันขึ้นกับความรู้สึกของคนที่ทั้งมีทั้งคนที่แบบถูกปรับคนที่คนที่ไม่รับการปรับหรือคนที่อยู่ในภาวะต้องการต้องปรับนะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้มันเป็นสิ่งที่บอกเราแล้วก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนตามยุคหรือปรับเปลี่ยนตามวิถีเราจะสามารถที่จะไปต่อได้อย่างมั่นคงแน่นอนค่ะอ่ะเดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศนะ พลังก็ยังขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายนะคะ หรือว่าในมุมมองของความคิดก็คือให้คิดอะไรที่มันเป็นเรื่องง่ายๆ แล้วบางคนมีการเริ่มต้นใหม่เป็นลักษณะการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เป็นโอกาสดีเป็นช่องทางที่ดี ไม่ว่าไม่ว่าทุกโอกาสที่จะเข้ามาการปรับเปลี่ยนมีการเริ่มต้นมีการขยับขยาย หรือมีการทำอะไรใหม่ๆ ทุกอย่างถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แล้วมันเป็นตามจังหวะดวง เขาพูดถึงบอกว่าพลังท่านขึ้นมาบอกว่าทุกการปรับเปลี่ยนทุกการโยกย้าย มีเรื่องดีมีสิ่งดีเสมอ แล้วบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการเยียวยาความรู้สึกการเยียวยาจิตใจ หรือการที่ทำให้คุณได้เริ่มต้นบังเกิดใหม่ หรือทำในสิ่งใหม่ๆที่คุณมีความสุข หรือมีความรู้สึกดีมากกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบันก็ได้อ่ะอยู่ในสภาวะดวงของใครนะคะ ก็ขอให้ทุกคนยอมรับ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจทำความเข้าใจแล้วก็มีความสุข อันนี้ท่านพูดเลยค่ะว่าสำคัญสุดคือต้องมีความสุขกับสิ่งที่มันถูกปรับเปลี่ยนหรือถูกเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของเรา และเราจะไปต่อได้อย่างปลอดภัยและมั่นคงจริงๆ พลังงานไม่ชัดแบบแม่หมอไม่ไม่รู้ว่าท่านพูดถึงใครนะ แต่ว่าท่านวนอยู่ในประโยคเดิมๆ แล้วก็ท่านพูดอยู่ในความรู้สึกเดิมๆ แล้วก็เหมือนกับอยากจะบอกใครสักคนหนึ่งหรืออยากจะบอกใครกลุ่มหนึ่งที่แบบอยู่ในภาวะในตรงนี้ว่าให้เดินต่อไปอย่างมั่นคง แล้วก็อาจในขณะเดียวกันแม่หมอรับความรู้สึกว่าปลอบใจคนที่อยู่ในภาวะของการปรับเปลี่ยนที่กำลังกังวล ท่านบอกว่าทุกอย่างมีทางออกที่ดี แล้วจะเป็นโอกาสที่ดีจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่กำลังโยกย้ายปรับเปลี่ยนทำอะไรก็แต่ขอให้มั่นใจเลยค่ะว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีสำเร็จและบริบูรณ์ และเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดรายได้ที่ดี เกิดความมั่นคงที่ดีในชีวิตอย่างแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามเรื่องเด่นวันนี้นะคะ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและฝากกดแชร์นะคะ พรุ่งนี้พบกันในเวลาทุ่มครึ่ง รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่สามถ้วยค่ะ แฮงแมนค่ะ เก้าเหรียญค่ะ The Fool ค่ะ แล้วก็ไพ่แปดเหรียญนะคะ พลังงานกองที่สามมงบอกว่ามีใครบางคนได้รับโชคแล้วนะคะ แล้วโชคนี้นำมาซึ่งการไปต่อหลายสิ่งหลายอย่าง หรือว่ามาต่อยอดอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าเอ่ออาจจะเหมือนกับว่าทำให้คุณรู้สึกว่าหายใจหายคอขึ้นนะคะ คล่องขึ้น หรือว่ารู้สึกว่าเฉลิมฉลอง หรือว่ามีความสุข เขากำลังจะบอกต่อว่าคุณจะมีโชคต่อค่ะนะ ในวันนี้นะคะ อาจจะมีการเสี่ยงดวง หรืออาจจะมีอะไรที่แบบว่าเป็นลักษณะของการบอกว่าเอ่อเลขมงคล หรือแบบคือเหมือนกับคุณจะมีโชคต่อเนื่องอ่ะ มีโชคอีกอ่ะ อ่านเป็นเลขเก่าเลขเดิมลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นตัวที่ตามมานานอ่ะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นพลังงานแรกที่ขึ้นมาเลย และเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ได้รับโชคแล้วนะคะ ได้รับโชคมาต่อยอด ได้รับโชคมาทำให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายแล้ว จากนี้ไปก็จะต้องมาขยันละค่ะ แล้วก็สร้างการเงินสร้างการทองนะคะ ต่อยอดต่อไปให้ให้มันมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นพลังที่ขึ้นที่หนึ่งที่ขึ้นมา พลังที่สองบอกว่าวันนี้ค่ะ ปัญหาต่างๆ หรือสิ่งที่คุณ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เรื่องราวบางอย่างที่มันแบบ ยังไม่ยุติอะค่ะ หรือว่าปัญหาที่คุณแก้ไขในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ จะมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับว่าเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็ได้ แต่ว่าลักษณะของการเข้าที่เข้าทางเหมือนกับว่าพอพอเหมือนกับแก้ไขแล้วอะก็ยังต้องมีลักษณะการการทดลองการเริ่มต้นใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่ามันอาจจะบอกว่าสิ่งที่เราทำอะไรใหม่ๆในโลกยุคยุคใหม่ๆเนี่ยหรือการเริ่มต้นการลองทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันกลับเป็นช่องทางค่ะ มันกลับเป็นช่องทางที่ดี เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะใช้ เอ่อใช้เขาเรียกนะหาทิศทางในเรื่องของการเงินกำลังจะพูดอย่างนี้เลยค่ะว่าใครที่ตะโกนเอ่อกระโจนเข้าสู่อาชีพใหม่ ธุรกิจใหม่ ระบบออนไลน์แบบใหม่นะคะ หรือว่าใครที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในเดือนธันวาคมนี้ในช่วงนี้เลยโดยเฉพาะในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณยังต้องเรียนรู้กับการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือเรียนรู้กับสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคในทุกย่างก้าวที่คุณเผชิญ บางอย่างที่คุณคิดว่าคุณเอาอยู่แล้วเนี่ย อีกสักวันสองวันสามวันวันข้างหน้าต่อไป มันอาจจะมีเรื่องอื่นที่เข้ามาทำให้คุณแบบเออต้องพิจารณาใหม่แล้วก็จัดการให้เอาอยู่ใหม่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลล่ะเขาบอกว่าทุกย่างก้าวจากนี้ไปอ่ะให้คุณระมัดระวังแล้วก็เรียนรู้ มันมีโอกาสในการประสบความสำเร็จ มีโอกาสในการหาเงิน มีโอกาสในการที่จะแบบว่าก่อเกิดรายได้ เป็นเฉพาะกิจเฉพาะทางเฉพาะด้าน หรือว่าสามารถที่จะแบบว่าก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังต้องอยู่บนความระมัดระวัง ว่าง่ายคือมีสติตลอดการทำงาน หรือมีสติตลอดในเวลาที่เราเอ่อทำอะไรในชีวิตในในในแต่ละวัน แล้วโดยเฉพาะในวันนี้ต้องมีสติมากๆเลย เพราะว่าจังหวะของการมีสติมันจะเป็นจังหวะของการได้เงิน จังหวะของการมีสติ มันจะทำให้เราสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่อหน้าได้ จังหวะของการมีสติ มันจะทำให้เราสามารถเพิ่มยอดขาย หรือสามารถที่จะเอ่อต่อยอดในธุรกิจได้อ่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้ค่ะในเรื่องการเจรจาไม่ว่าจะอยู่ในภาพลักษณ์ขององค์กรนะคะ การทำงานประจำหรือว่าการเจรจาในเรื่องของแบบกับพ่อค้าแม่ขายถือว่าค่อนข้างดี แต่อย่างที่บอกนะมีสติมีรอยยิ้มจะเป็นโอกาสเป็นช่องทางในการทำเงินให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แล้วบอกเลยนะว่าวันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สามมีแรงมีกำลังใจมีความสำเร็จแล้วรู้สึกดีรู้สึกแบบเหมือนได้รับการฟื้นฟูรู้สึกเหมือนกับว่าสดชื่นสดใหม่รู้สึกมีกำลังใจได้รับการชาร์จแบตได้รับกำลังใจได้รับคำแนะนำดีจากใครที่เรารู้สึกดีด้วยกลับมาต่อเงินกลับมาทำงานกลับมาพัฒนาศักยภาพและความสามารถของตนเองค่ะเดี๋ยวรับรองเลยค่ะว่าแรงรอบนี้นะคะหรือกำลังใจรอบนี้นะจะทำให้คุณมีความสดชื่นและสดใสนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรที่คุณแบบว่าไม่คาดคิดได้มาก่อนอย่างแน่นอนเดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน โอ้โห เฮ้ยเขาบอกว่าบรรดาผู้ที่ต้องทำยอดนะคะ หรือเซลล์ทั้งหลาย หรือคนที่เพิ่งคนที่หัดกำลังเป็นพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะคะ หรือว่าคนขายโปรเจกต์นี่ เป็นวันแห่งการที่คุณจะเป็น top sales ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือว่าจะค้าขายดีจะทำอะไรได้ดีนะคะ หรือว่าจะมีรายได้เข้ามาด้วยตัวของตัวคุณเองนะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าลักษณะเหมือนกับว่าฮึดน่ะแล้วมีความ active มีความต่อเนื่อง มีความสนุก มีความรู้สึกว่า เฮ้ยทำต่อคึกคืนสนุกสนานนะ เก็บพลังงานแบบนี้ไว้ตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ ให้เราแบบว่าไปต่อได้นะ แล้วก็ลักษณะพลังงานบ่งบอกถึงว่าเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคือเราอยู่กับเรื่องดีๆ สิ่งที่เป็นมงคล สิ่งที่เป็นความสุข บางอย่างบางปัญหาบางอย่างเราวางทิ้งลงไป แล้วเราก็อยู่กับสิ่งที่เป็นพลังบวก สิ่งที่จะผลักดันเขาบอกว่าคุณเหมือนต้องพุ่งไปข้างหน้าค่ะ พุ่งไปข้างหน้าเพื่อเหมือนกับว่าเฮ้ยกระตุ้นตัวเองให้ตื่นอยู่ตลอดเวลากระตุ้นตัวเองให้รู้สึกว่าคึกครื้นอยู่ตลอดเวลากระตุ้นตัวเองว่าเราต้องเคลื่อนไหวต้องขับเคลื่อนเราต้อง active อยู่ตลอดเวลาเฮ้ยถ้าบอกว่าคุณมีพลังแบบนี้ในเดือนนี้นะตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะแล้วมีพลังแบบนี้นะรับรองเลยว่าในเดือนนี้ยอดขายคุณกระฉูดนะคะการงานของคุณจะประสบความสำเร็จมันเป็นพลังขึ้นมาที่แบบว่าเป็นพลังมีพลังใบนี้เลยค่ะว่า ฉันจะจัดการทุกสิ่งได้ด้วยตัวของฉันเองฉันจะจัดการทุกสิ่งได้ด้วยตัวของฉันเองคือทำอะไรก็แล้วแต่ฉันจะเป็นคนแห่งเป็นเป็นผู้ที่สำเร็จอะเออนะแล้วก็มีความคิดตลอดเวลาว่าเราต้องเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าแล้วทำต่อไปนะคะแล้วที่สำคัญคือใบนี้บ่งบอกถึงว่าอยู่อยู่กับอะไรที่แบบอยู่กับพลังงานการหล่อเลี้ยงที่เป็นเรื่องของจิตใจความคิดมุมมองที่คิดบวกนะคะความคิดมุมมองที่เป็นกำลังใจให้กับตนเองความคิดมุมมองที่เป็นความสุขค่ะแม้ว่าในวันนี้แสงจันทร์จะเพียงแค่เสี้ยวเดียวอะแต่มันคือแสงสว่างคือจันทร์เต็มดวงในความรู้สึกของคุณคุณก็สว่างมองเห็นถูกป่ะแม้ในวันนี้เป็นยามกลางคืนมีไฟฉายแค่อันเดียวแต่ถ้ามันคือความสว่างในชีวิตของคุณน่ะมันก็คือแสงที่สว่างที่สุดเพราะฉะนั้นมีความสุขกับสิ่งที่เป็นค่ะแล้วเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเองรับรองเลยว่าคุณมีความสำเร็จนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแน่นอนกองที่สามและตระกูลเซลล์ทั้งหลายนะคะผู้ที่ขายของทั้งหลายนะคะเดือนนี้ยอดกระฉูดแน่นอนค่ะโอ้เป็นพลังงานที่แบบบวกมากๆเลยนะและเป็นพลังงานที่รู้สึกดีมากๆทำอะไรนะคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในทุกสิ่งถ้าแบบเหมือนมองพลังงานไพ่ตัวนี้ไว้ตลอดเวลา <laughs> แล้วพอมองสองใบนี้ไว้ตลอดเวลาแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันทำได้ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ฉันมีศักยภาพที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้จะมืดจะค่ำจะดึกจะดื่นแค่ไหน เอาอยู่หมดจัดการได้หมดรับรองเลยค่ะว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลคุณคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามขอส่งกำลังใจให้ส่งพลังให้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือขอให้ความมุ่งมั่นความมั่นใจกำลังใจที่เต็มเปี่ยมที่มาจากตัวคุณเนี่ยแหละค่ะเจิดจรัสในทุกเวลาค่ะโหขอบคุณที่ติดตามเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกนะคะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานพรุ่งนี้ทุ่มครึ่งพบกันอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ